หน้าขึ้นน่ะเนี่ยหน้าตาเกลี้ยงเกลาสดใสเนี่ยเกลี้ยงเกลาสดใสเห็นไหมอ่ะแม่ต้องการน้องหมานะที่นอนขาห้อยอยู่ในตะกร้านะหนูไปหยิบมาให้แม่เดี๋ยวแม่ไปเตรียมขนมอร่อยอร่อยให้ไปเลยไปหยิบมา ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกลัวจะโกงอ้าวนี่ เร็วๆไปลุกอึ๊บเอามาแกะแล้วเนี่ย อ้าวเร็วกลิ่นออกมาแล้วเนี่ยลุกอึ๊บไปน้องหมา ขาห้อยอ่ะ yes แล้วอีกทีหนึ่งแครอท yes เย้เก่ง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 สวัสดีโอ้โหเอามานั่งกินตรงนี้นั่งกินตรงนี้ลุกมานี่นั่งตรงนี้ สวัสดีสวัสดีค่ะเดี๋ยวกันนะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้นะคะ วันนี้ได้ขนมรูปดอกไม้โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นแม่ให้3ดอกคอย ล้วงไม่ได้ไม่ได้แกล้งเดี๋ยว โอ้ยนี่นะเป็นดอกไม้นี่นะนี่3ดอกนะ อ้าว ค่อยกินทีละดอกเคี้ยวด้วย ไม่เคี้ยวเลยของอร่อยนี่ไม่เคยเคี้ยว กลืนทุกสิ่ง ดูไว้เดี๋ยวเนี่ยมันหอมเห็นไหมมันหอมเนี่ยหอม ให้พี่เขาดูผมสวยๆนานๆหน่อย ผมสวยๆนานๆหน่อย ใจเย็นๆสิ อ่ะ นี่นะคะ Dog Enjoy Healthy Snack นะคะแม่โอ๋ให้พาเพลินกับหันษากินสูตร Skin and Coat นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดจะแปะไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ อ่ะเตรียมตัวลง ได้แม่แบบตะกร้าผ้าก่อนพาเพลินก็ช่วยแม่ถือขวดน้ำลงไปเข้าใจไหมคะเข้าใจนะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ช่วยให้ห้องเราหอมนะอันนี้ขอแอบใส่ไว้ในนี้นิดนึงนะคะเนี่ย ของเกรดนะทุกคนแม่โอใช้กลิ่นนี้นี่ค่ะแม่โอใช้กลิ่นนี้อยากอาจากอาจากนี่นะคะคือที่ห้องเนี่ยจะต้องติด ที่พ่นฟิตฟิตนี้ไว้ตลอดเลยค่ะช่วยให้ห้องเราหอมสดชื่นเนาะก็คือใช้ควบคู่ไปกับที่ฟอกอากาศ มันก็ยิ่งจะหอมสดชื่นขึ้นไปใหญ่เลย อ่ะเห็นไหม คนเก่งอ่ะถือดีๆ อ่ะไปรอตรงนู้นเลยแม่ปิดแอร์ก่อน อ่ะไปเก่งมากเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมากลงไปเลย ลงไปเลยเก่งมากเก่งมาก โอเค เก่งมาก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  ไป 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 โอเค ไปเลย เมื่อกี้นอนคู่กันเลยพอแม่เรียกพี่เพลินหันษาลุกแล้วพอเพลินลุกไปฉี่ <laughs> ดูพี่เพลินนอน โอ้ยลูก พอเพลินไปแล้วป้าเรียกแล้วไปฉี่หนูไม่ไปแม่เอาน้องไปก่อนนะไปหันษาไปฉี่ ป้าเขาบอกให้หนูลงเดินได้วันเนี้ยไปปะไปฉี่ข้างล่างกับแม่ปะปะพี่เพลินไม่ไปหนูไปก่อน เอายังไงเอายังไงให้น้องไปหรือพระหนูจะไปก่อน ลุกมา เร็วจะเอาน้องไปเร็วลุกอึ๊บ งั้นหันษาไปกับแม่ พี่เพลินมันเล่นตัวมาไปเร็วสาไปฉี่กัน ไป เร็ว พี่เพลินรอเลยไม่ต้องเลยเล่นตัวแม่เอาน้องไปก่อนแล้วนั่นแหละลีลารอ อ่ะค่อยๆเดินลงไป ค่อยๆเดินลงไป ป้าเขาบอกให้หนูลงไปได้แล้วให้ขยับบ้าง ไปหาป้านะลูกไปทางนู้นนะ เสร็จแล้ว ฝนตกเลยลูกป่าขึ้นบ้านไม่เอาเปิดลูกฝนตก ป่ะ
ช่วยจูงไง
อ่ะนี่ค่ะ อ่ะ
ไปขึ้นบ้านเลยขึ้นบ้านเลย
ไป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 พี่เพลินรอเร็ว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 
เอ้ ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่แก้วดุแล้วไปไปเข้าบ้านพี่แก้วดุแล้ว หยุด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  อย่าทำเป็นแบบพี่เพลินอีกแล้วต้องให้ป้าไปส่งอีกแล้วมาเขาจะไปทำงานเขา มาหันษา อ่ะเอานี้ไปให้พี่เพลินด้วยคนเก่งไปเอาไปอวดพี่เพลินนะว่าหนูเก่งอ่ะอ่ะ อ่ะถือสิ อ้าวไปไปเร็วๆอ่ะงั้นก็ขึ้นบ้านไม่อวดก็ขึ้นบ้านไปเลยไปเร็วๆ ไปสิอึ๊บ มา เร็วๆลูก จะเกินไปแล้ว
ไปที่
น่ะ
คนร่วงใหญ่ ขยันยังไม่อยู่ก็ไปเลย
เร็วๆ มา น่ะ อ่ะแม่เปิดประตูละไม่เข้าก็เรื่องของหันษาละพาเพลินกินขนมเร็ว เข้ามาสิ เข้ามา ไปนั่งให้แม่เช็ดตัวเลยหันษา อะไรเนี่ย จะไม่ให้ลงก็เพราะแบบเนี้ยเร็วไปฉี่มา เร็วเอาอะไรไป เอามาสิเอามาสิ เลือกอีกนะ ตัวไหนก็ได้ลูก แต่ละลูกแต่ละคน ไม่ต้องหาป้าจันไม่ต้อง เข้าบ้าน ไปเลย มา เอาเข้าไปเลย ไป เลยนะ จะมาห่วงอะไรกันเข้าไปข้างในบ้านนู่น ไป มาเล่นบอลกันอยู่ดีๆหมดสภาพกันแล้วเหรอ เนี่ยน้องอุตส่าห์มีแรงมาเล่นด้วยแล้วนะน้องหายแล้วเนี่ยขึ้นมาเล่นด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหอะไรขนาดนั้นนะซบอกพี่เลยละ <laughs> ซบเลยเหรอ โอ้ย นานๆอีจิ๋ว มันแบบไม่สบายมา 2-3 วันใช่ไหมมันก็ไม่เล่นด้วยกับพี่อันนี้มันกลับมาเล่นกันละ แม่ถ่ายคลิปให้พี่ๆเขาดูหน่อยโอ้โห อิงแอบรักพี่ รักจริงๆนะใช่ป่ะ รักพี่เพลินมาก เนี่ยรักพี่เพลินเหลือเกิน รักพี่เพลินเหลือเกิน ฮะอย่ารังแกเขาลาหายแล้วก็ นะเล่นกับเขาดีๆนะ <laughs> เล่นกับเขาดีๆอย่ารังแกเขารู้เปล่ารู้ป่ะคะน้องจิ๋วอะ รู้ไหม อย่ารังแกพี่เพลินเขา ไปนอน นอนรอเดี๋ยวป้าก็มาแล้วล่ะ ลุกขึ้นมานั่งดูทีวีเหรอ <laughs> โอ้ยดูอะไรอะอินเดียนาโจนเหรอ <laughs> แม่โหจะชอบเปิดช่องโมโนไว้ให้ลูกดูค่ะ อะไรของจิ๋ว อันนั้นมันขวดแอลกอฮอล์แม่จิ๋วไปยืนขู่เหรอ สงสัยตั้งแต่อยู่ในห้องน้ำแล้วค่ะอันนี้เหรอ เนี่ยนะกลัวมันเนี่ยนะเนี่ย จิ๋วจิ๋วมันไม่ใช่ โอ้โหอะไรเนี่ย จิ๋วจะตลกไปทุกเรื่องไม่ได้นะลูกฮะเอามาแล้วมาเก็บหูก่อนเก็บหูก่อนไปนอนอยู่กับพี่เพลินไปกินน้ำเสร็จก็หันไปขู่ขวดแอลกอฮอล์แม่โอ้โอ้ เอ๊ะหรือว่ามันขู่หรือมันคำรามใส่พี่ปู ได้ยินไหม อืม เออเว้ย เล่นไปอย่าไปทับพี่เพลินนะ เล่นไปอย่าไปทับพี่เพลินนะตูดอ่ะ นะรู้ป่ะ ไปทับพี่เพลินเขานั่งเล่นดีๆ เริ่มมีแรงแล้วลูกเริ่มกลับมามีแรงแล้วเริ่มกลับมาซ่าแล้วแม่ก็จะดีใจแม่ก็จะดีใจแม่ก็จะดีใจ เห็นไหมพี่เพร์ลเขาก็เหงามาหลายวันเห็นไหม ลูกมีแรงแล้วโอเค ไปเล่นตุ๊กตาไป